はい皆さんこんにちはถามเป็นเก่งญี่ปุ่น EP ที่ 5 นะคะ วันนี้เรามาลุยกันต่อในคำถามที่ 40-50 ใครที่มีชีตแล้วก็มา ประจำที่กันได้เลยคำถามที่ 41 ค่ะ คำถามนี้ยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าเราจะเจอคำศัพท์ที่เราเจอกันมาแล้วทั้งนั้นเลยเนี่ยอย่างโอโมชิโรกัตตะใช่ไหมเราจะชอบถามเรื่องที่แบบสนุกสนุกใช่ป่ะเรื่องอะไรสนุกสนุกเงี้ยก็เอามาแต่งเป็นประโยคคำถามได้นะคะ โอเคเรามาดูนี้ค่ะชิโกโตยะ กักโคเดะอ่ะชิโกโตะคืองานนะคะ ยะหรืออะไรประมาณนี้ทำนองนี้ เดะคือชี้ขอบเขตค่ะ ที่ทำงานหรือว่าที่โรงเรียนเนี่ยโอโมชิโรกัตตะเดคิโกโตวะนะคะเดคิโกโตะก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นมานะคะ ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนหรือที่ทำงานที่เราคิดว่าสนุกเนี่ยนะคะ คืออะไรนะคะ เรื่องอะไรเราชอบอะไรที่โรงเรียนหรือที่ทำงานเนี่ยเราชอบอะไร อันนี้เขาบอกว่าคุราสไกเดสงานเลี้ยงรุ่นนะคะเราชอบเรื่องอะไรนะคะ ก็ตอบกันมาได้เลยยงจูนิบัมข้อ 42 ค่ะ ยาวอีกแล้วเรามาดูประโยคนี้นะคะอิมามาเดเดแต่มันจะซ้ำๆกันนะคะอิมามาเดเดใช่ไหม ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เนี่ยอิจิบังอีกแล้วนะลัคกี้ดัตตะเดคิโคโตวะลัคกี้ดัตตะขยายเดคิโคโตะนะคะ ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะลัคกี้ดัตตะคืออะไรลัคกี้ นะอันนี้ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษง่ายเลยนะ ลัคกี้ก็คือโชคดี ดัตตะแสดงอดีตนะคะ ลัคกี้ดัตตะเดคิโคโตะนะที่สุดอิจิบัง คืออะไรนะคะ มาดูตัวอย่างคำตอบนะคะ เขาตอบว่าทาคารากุจิเดส สั้นไปไหม ทาคารากุจิแปลว่าลอตเตอรี่นะคะ แต่ทีนี้เราจะบอกว่าถูกลอตเตอรี่มันน่าจะมีอะไรต่อจากนี้ไหม เดี๋ยวเซเพิ่มให้นะคะ เราตัดเดสออกก่อนนะคะทาคารากุจินินะคะ ตรงปุ๊บเอาตรงนี้นะ เอาทาคารากุจินะคะ แทนด้วยตัวหนอนนะคะ เอามาใส่คำว่านิอาตารุ ตอบแบบนี้ด้วยดีกว่า อันนี้สั้นไปนะคะ เดี๋ยวจะแบบสื่อความไม่หมดนะคะอาตารุอาตารุอาตาริมัสนะคะหมายความว่าถูกอ่ะใส่คำว่าอาตาริมัสเข้าไปด้วยนะ เดี๋ยวเซเขียนศัพท์ตรงนี้เพิ่มให้นะคะ ตรงนี้อาตา รุนะคะอาตารุหรืออาตาริมัสใช้รูปมัสก็ได้นะซินเซเขียนรูปมัสอาตาริมัส อาตาริมัสแปลว่าถูกรางวัลนะคะอ่ะนี้เซเขียนให้นะคะคันจิตัวนี้อ่านว่าอาตาริมัสนะคะเซเขียนทะแยงขึ้นนิดนึงนะลูก หนูน้องๆทะแยงเอียงคอมองด้วยนะคะอ่ะจดคำศัพท์ใหม่เข้าไปนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าถูกลอตเตอรี่เพิ่มคำศัพท์คำนี้ไปด้วยดีกว่า ทาคารากุจินิใช้คำช่วยนี้นะคะทาคารากุจินิอาตาริมัสแปลว่าถูกลอตเตอรี่ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นอดีตด้วยใช่ไหม เราก็จะใช้เป็นรูปอดีตนะคะอาตาริมัสตะแต่ทีนี้เซนเซจะเอามาขยายโคโตะไงเซนเซก็เลยทำเป็นรูปกันเองนะคะโคโตะเดส เขาถามเรื่องที่ lucky ที่สุดใช่ไหมเราบอกว่าอ๋อ เคยถูกลอตเตอรี่ใช่ป่ะเราก็จะบอกว่าอะไร宝くじに当たったことですเคยถูกลอตเตอรี่พูดแบบนี้เลยนะคะลูก49番ข้อ43นะคะ自分の好きなところはどこนะคะอันนี้ชอบเลยชอบส่วนไหนของตัวเองบ้างจิบุนนะคะตัวเอง好きなนะขยายโทโคโรนะคะ โทโคโรคือ จุดนะคะจุดที่ชอบของตัวเองเราชอบอะไรในตัวเองนะคะว่าโดโกที่ไหนนะคะชอบตรงไหนของตัวเองอันนี้โดโกเดสกาก็ได้นะคะอันนี้ถ้าหนูจะพูดเป็นแบบสุภาพใส่เดสกาเข้าไปด้วย自分の好きなところはどこですかถ้าถามแบบกันเองก็ถามสั้นๆ自分の好きなところはどこชอบส่วนไหนของตัวเองคะเราชอบอะไร เอเกาเอเกาเดสหนูชอบรอยยิ้มของตัวเองค่ะเอเกาเดสนะเป็นคำถามที่ คนตอบนี่เขินๆเลยนะฉันจะตอบยังไงดีเนี่ยชอบอะไรของตัวเองบ้างนะคะ น้องๆชอบอะไรในร่างกายตัวเองนะคะก็เขียนลงมาในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะอย่าลืมนะในชีตมีส่วนของ My Page ให้น้องๆได้เขียนคำตอบของตัวเองไปด้วยนะคะ เผื่อว่า จะโดนถามนะคะเราจะได้ตอบได้นะไอ้สกิข้อต่อไปได้เลยจ้า ยงจูยงบังข้อ44ค่ะจิบุนอีกแล้วนะคะจิบุนโนคิไดนี้ตรงกันข้ามกับข้อที่แล้วนะคะจิบุนโนคิไดนะโทโกโรวะโดโกนะ เกลียดตรงไหนของตัวเองมากที่สุดนะคะอันนี้ชอบส่วนไหนของตัวเองบ้างอันนี้ต้องเป็นไม่ชอบเนอะ คำแปลตรงนี้นะคะต้องไม่ชอบเนอะคีได้เกลียดไม่ชอบนะแก้คำตรงนี้ให้เสียด้วยนะไม่ชอบส่วนไหนของตัวเองบ้างเราบอกว่าอะไรโอโคริโปยเดสนะคะไวยากรณ์ ชื่อเล็กแล้วก็โป้ยก็คือเรามีนิสัยแบบนั้นนั่นเองโอโคริมัสคือโกรธนะคะโอโคริโป้ยก็คือนิสัยขี้โกรธขี้โมโหนะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ไม่ดีของตัวเองนะคะโอโคริโป้ยเดส45番好きなカフェやレストランはあるถามเรื่อง คาเฟ่หรือว่าร้านอาหารที่ชอบเนี่ยมีไหมนะคะ好きなขยายคาเฟ่ หรือว่าレストランはあるありますかมีไหมคะมีคาเฟ่หรือว่าร้านอาหารที่ชอบไหมมาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะเขาบอกว่า Starbucks です Starbucks ค่ะเราชอบไปกันใช่ไหม Starbucks です46番ข้อ46ถามว่า人生で感謝していることは人生でในชีวิตหนึ่งเนี่ยนะคะเดชี้ขอบเขตนะคะ感謝しているก็คือรู้สึกขอบคุณแล้วมาขยายโคโตะนะคะเรื่องที่เรารู้สึกขอบคุณในชีวิตเนี่ยคืออะไรคะว่านั่นเดสกาถ้าถามแบบสุภาพนะคะถามแบบกันเองก็สั้นๆ人生で感謝していることはเรื่องที่รู้สึกขอบคุณในชีวิต คืออะไรคะ เขาบอกว่า 健康ですขอบคุณสุขภาพเราชอบเรารู้สึกว่าสุขภาพเราแข็งแรงใช่ไหมเราขอบคุณสุขภาพ健康ですคำถามที่47ค่ะยองจูนานะบัมถามว่าสกินาโนริโมโนะวะ <laughs> นะชวนคุยเรื่องยานพาหนะไปเรื่อยไปเรื่อยนะคะสกินะนะคำคุณศัพท์นะขยายคำนามใส่นะเข้ามาด้วยนะคะโนริโมโนะคือยานพาหนะค่ะสกินาโนริโมโนะวะชอบยานพาหนะอะไรนะคะเราชอบอะไรคะบัสเดสชอบรถบัสค่ะ เราชอบอะไรคะนี่เขาตอบว่าอะไรเดนชาเดสชอบรถไฟนะคะน้องๆชอบยานพาหนะอะไรนะคะอย่าลืมใส่คำตอบของตัวเองลงมาในชีตด้วยนะ48番ข้อ48ถามว่าいつか挑戦してみたいことはいつかคือสักวันใดวันหนึ่งนะคะ挑戦ก็คือเวลาเราเจอเรื่องที่ยากๆเนี่ยเราอยากลองทำดูนะคะก็คือ challenge ท้าทายนั่นเองนะคะしてみるคือลองทำดูนะคะしてみたいอยากลองทำอยากลองท้าทายดูแล้วก็ส่วนนี้มาขยายโคโตะนะคะเรื่องที่อยากลองท้าทายอยากลองทำดูเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าอะไรคิโยเดสคิโยคือเริ่มตั้งธุรกิจของตัวเองขึ้นมานะคะสร้างธุรกิจอายุน้อยร้อยล้านประมาณนี้นะคะคิโยเดสอยากเริ่มธุรกิจค่ะ49番ข้อ49ค่ะถามว่า将来の人生設計はนะคะ将来の人生คือชีวิตในอนาคต設計คือวางแผนค่ะแผนการชีวิตในอนาคตของคุณคืออะไร นะคะถ้าถามแบบสุภาพก็ใส่นั่นเดสกาเข้าไปด้วยนะลูก将来の人生設計はตัวอย่างคำตอบ海外移住ですนะคะ移住คือย้ายไปนะคะย้ายไปไหนย้ายประเทศค่ะ海外ก็คือต่างประเทศนะเราอยากไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศเป็นแผนการชีวิตในอนาคตของเราอ่ะก็เป็นตัวอย่างคำตอบนะคะตอบอันนี้ได้เลย海外移住です50番ข้อ50นะคะもしも1億円あったら何をするนะคะもしもหรือโมชินะคะอันนี้มีโมเบิ้ลมาอีกตัวหนึ่งก็ความหมายเหมือนกันนะคะเอามาเน้นว่าสมมุติว่านะ สมมุติว่าถ้ามี100ล้านเยนนะคะอิจิโอคุเอ็นอัตตระฮะก็คือถ้าสมมุติว่าทาระคือการสมมุติเอามโนเอานะคะถ้าสมมุติว่ามีนะคะมาจากอาริมัสอาริมัสทำเป็นรูปตะนะคะอาริมัสนะคะมี100ล้านเยนเนี่ยนานิโอซึรุนานิโอชิมัสกาอันนี้เป็นแบบถ้าถามแบบสุภาพจะทำอะไรเหรอคะถ้ามี100ล้านเยนจะทำอะไรเหรอคะตัวอย่างคำตอบนะคะเขาบอกว่าเซไกอิชูเดสนะคะแปลว่าเที่ยวรอบโลกนะคะเป็นคำศัพท์อันนี้เราจำไว้ด้วยก็ได้นะคะเราใช้คำว่าเรียวโคก็ได้นะที่เราเรียนมาแปลว่าท่องเที่ยวใช่ไหมท่องเที่ยวโลกรอบโลกนะคะเซไก 旅行ですก็ได้คำศัพท์อันนี้เราก็ใช้ได้นะคะ世界一周ですนะเที่ยวรอบโลก ใครยังไม่ได้เขียนคำตอบของตัวเองนะคะ ในหน้า My Page นะที่อยู่หลังชีตอันนี้นะ น้องๆก็หยุดคลิปไว้ก่อนแล้วไปหาคำตอบมาใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเซนเซจะถามคำถามทีละประโยค น้องๆก็ใช้คำตอบของตัวเองที่เตรียมไว้นะคะ มาฝึกสนทนากันได้เลยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย仕事や学校で面白かった出来事は？今までで一番ラッキーだった出来事は？自分の好きなところはどこ？自分の嫌いなところはどこ？好きなカフェやレストランはある？人生で感謝していることは？好きな乗り物は？いつか挑戦してみたいことは？将来の人生設計は？もしも1億円あったら何をする？โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังมีคำถามอีก 50 ข้อนะ ซึ่ง 50 ข้อท้ายเนี่ยนะ ใน EP ต่อไปเซนเซจัดเอาไว้นะ ก็จะเป็นคำถามที่ไม่ซีเรียสละ เป็นคำถามที่แบบวัยรุ่นคุยกัน ใช้คุยฆ่าเวลา สนุกสนุกเอาฮาเฉยๆนะคะ <laughs> 50 คำถามแรกเนี่ยจะเป็นคำถามที่เก็บข้อมูลไปเยอะนิดนึงนะคะ แต่ 50 คำถามท้ายๆเนี่ยรับรองว่าสนุกนะคะ เพราะงั้นก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ 50 คำถามท้ายเนี่ยสนุกมากบอกไว้ก่อนเลยห้ามพลาดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาเรียนนะคะ ถือว่าเป็นการเรียนเลยละกันในคลิปนี้นะโอซึกะเระซามะเดชิตะขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป มาตะคอนโด สวัสดีค่ะ